อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นรีวิวตัว OceanX นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นขายดีที่ยังไม่ได้มีโอกาสรีวิวแบบ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ดูกันที่กล่องก่อนกล่อง OceanX เหมือนเดิมนะครับผมมีกล่องกระดาษด้านนอกนะครับผมแล้วก็มีสมุด warranty แบบนี้นะครับผม แล้วก็ เป็นตัวกล่องด้านในนะครับ ก็จะเป็นไม้ผสมกับตัวหนัง PU นะครับมีตรา OceanX อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม OceanX SMS 1012 นะครับ ก็เป็นรุ่นขายดีของทาง OceanX เลยนะครับผมของทั้งทั่วโลกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ หลายๆ คนลูกค้าหลายๆ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นตากันดีนะครับผมก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับนี่ครับ ก็คือเป็นตัวแรกๆของทาง OceanX ตัวเคส Shark Master 1000 เลยนะครับผมก็คือเป็นเคสตัวไซส์ 44 มิล ทรงนี้ก็เรียกว่าทรง Deep Sea นะครับก็เป็นตัว Homage ของตัว Deep Sea ของทาง Rolex นะครับผมก็จะมีไซส์อยู่ที่ 44 มิลนะครับ Dimension เนี่ยใกล้เคียงกับทางของตัว Deep Sea เลยก็คือความกว้าง 44 มิล สายขนาด 21 มิลนะครับผมแล้วก็กระจก sapphire ที่จะมีความหนาหน่อยหนึ่งตัวนี้กระจก sapphire นะครับผมทุกตัวของตัว1,000 เมตรเนี่ยมันจะหนาที่ 4.5 มิลนะครับผมแตกต่างของ Rolex อยู่เพียงแค่ 1 มิลเท่านั้นเองนะครับ ก็ตัวของ Rolex เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 5.5 มิลนะครับสำหรับตัว OceanX ตัวนี้เนี่ยความหนาของกระจก sapphire เนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับผมก็คืออยู่ที่ 4.5 มิลนะครับ แล้วก็กลไกมาตรฐานตัวรุ่นนี้เนี่ยที่ขายดีของทาง OceanX เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตัวเครื่องที่ใช้เครื่องของทาง Seiko ญี่ปุ่นนะครับผมก็เป็นเครื่องตัว NS35 หรือว่า CR35 นั่นเองนะครับก็เป็นเครื่องของ Seiko ที่ใช้ตั้งแต่ตัว Seiko 5 ยัน Prospex นะครับผมก็คือตัวถูกยันตัวหลักราคาประมาณ10,000กว่าบาทนะครับผม มาต่อกันนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว NS35 เนี่ยครับมันจะมีฟังก์ชันก็คือเรื่องของการขึ้นลานมือได้นะครับเม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวเราผมให้ดูนะครับ step แรกที่เราคลายเม็ดมะยมออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนขึ้นได้เป็นการขึ้นลานนะครับผมแล้วก็ครึ่งจังหวะ วันที่จะไม่หยุดตัวเข็มวินาทีจะไม่หยุดเดินนะครับผมก็สามารถที่จะหมุนตัวนี้หมุนลงนะครับ วันที่ก็จะเปลี่ยนครับเป็นการตั้งเวลาเป็นการตั้งวันที่ ดึงมานอกสุดก็สามารถที่จะแฮกเข็มวินาทีได้ด้วยนะครับผมก็คือเข็มวินาทีเนี่ยจะหยุดเดินเวลาที่เราตั้งเวลานะครับแบบนี้ครับ ก็เป็นเครื่อง NS35 เนี่ยเป็นรหัสที่ทาง Seiko ขายให้กับแบรนด์ข้างนอกนะครับผมตัวรหัสจริงๆที่อยู่ใน Seiko คือ CR35 อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยที่ขายดีเพราะว่าหน้าปัดจะเป็นหน้าปัดแบบ deep blue ก็คือเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินไล่มาเป็นสีดำด้านล่างนะครับครึ่งบนกับครึ่งล่างก็จะเป็นสีที่เหมือนกับเวลาเรามองผ่านมหาสมุทรนะครับผมโซนข้างบนที่โดนแสงแดดก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็ด้านล่างที่แสงแดดผ่านไม่ถึงก็จะเป็นสีดำนะครับผมก็จะเป็นการไล่สีลงมาแบบนี้นะครับ ตัวเคสนะครับ 44 มิลมีความหนาต้องบอกลูกค้าก่อนว่าลูกค้าคนไหนที่ สนใจตัว Shark Master 1000 หรือว่าตัวนี้นะครับผมก็คือตัวเรือนเนี่ยมันจะมีความหนานิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นเคสไซส์Deep Sea ก็คือไซส์ใหญ่สุดของ Rolex ด้วยนะครับผมและตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมาไซส์ใหญ่สุดของ OceanX ด้วยเหมือนกันคือไซส์ 44 มิลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดู ตัวเรือนจะมีความหนาหน่อยแล้วก็ฝาหลังมีความหนานะครับ เนื่องจากเป็นตัวกันน้ำลึกนะครับผมมีปุ่ม Helium Escape Valve ด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็เป็นปุ่ม Automatic Release นะครับผมไม่ต้องใช้ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับผมตัวปุ่มเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เองเวลาที่มีก๊าซฮีเลียมนะครับเวลาดำน้ำลึกๆเนี่ยพวกนี้ครับก็เวลาก๊าซฮีเลียมขยายขึ้นมาเนี่ยตัวปุ่มนี้มันก็จะ คลายก๊าซได้เองเลย automatic นะครับผมนี่ครับไซส์ 44 มิลข้อมือผมประมาณสัก 6.5 นิดๆนะครับผมก็ใส่แล้วจะเต็มๆข้อมือหน่อยหนึ่งสวยๆนะครับออกแนวสไตล์สปอร์ตถ้าใครต้องการที่ นาฬิกาตัวเรือนเล็กๆใส่แล้วแบบดูแบบไม่ได้ใหญ่มากก็แนะนำไปที่ตัว Vintage Shark Master นะครับตัวนั้นจะไซส์ 42 มิลแล้วก็ตัวเรือนบางไม่มีปุ่มฮีเลียมแต่สำหรับใครที่ต้องการความเป็นนาฬิกาสปอร์ตเรือนเต็มๆข้อหน่อยนึงนะครับผมเบื่อนาฬิกาไซส์เล็กๆแล้วก็แนะนำตัวนี้นะครับ SMS 1012 ตัวนี้ เคสนี้เต็มข้อมือแน่นอนครับ การเก็บงานนะครับผมของตัวนี้เนี่ยก็ฝั่งข้างบนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการขัดด้านหมดเลยเป็น satin brush นะครับแล้วก็จะมี ตัวด้านข้างตัวเรือนเนี่ยที่เป็นการขัดแบบขัดเงา แบบ mirror เลยก็คือเป็นขัดเงาแบบเหมือนเป็นกระจกเลยนะครับผมมันจะสะท้อนได้ดีแบบนี้ครับ ซึ่งการขัดแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใส่อยู่บนข้อมือ ตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะดูมีมิตินะครับผมก็มีทั้งฝั่งที่เป็นขัดด้านแบบนี้เวลามองด้านข้างก็จะเห็นว่ามันเล่นกับแสงได้นะครับเนื่องจากมันขัดเงาไว้ แล้วก็ตัวสายอย่างที่บอกครับผมตัวนี้สายก็เหมือนกับนาฬิกาทั่วไปเลยเวลาเปลี่ยนข้อใช้เป็นไขควงหัวแบนนะครับผมในการไข ถอดแต่ละข้อออกมา ส่วนตัวขั้วมันก็จะเป็นตัว spring bar นะครับผมฝาหลังทึบนะครับก็ใช้เป็น spring bar 2แล้วก็บานพับเป็นแบบนี้ครับ stainless steel 316L นะครับมีความหนาแข็งแรงพอสมควรแล้วก็ปรับละเอียดได้4ตำแหน่งแบบนี้ นี่ครับผมเวลาล็อกก็ล็อก2ชั้นนะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็พับอีกอันหนึ่ง สีฟ้าที่เห็นอันนี้จะเป็นฟิล์มนะครับผมก็จะเป็นตัวกันรอยไว้แล้วก็มีการห่ออะไรเรียบร้อยนะครับพรายน้ำเวลาเข้าที่มืดตัวนี้เนี่ยพรายน้ำก็จะสว่างที่ตัว marker ทั้งหมดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเซตเข็มเนี่ยให้โฟกัสนิดนึงเซตเข็มนะครับแล้วก็ตัวของขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกด้วยนี่นะครับก็คือสว่างตอนคืนเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของความทนทานเนี่ยฝั่งข้างบนเนี่ยหายห่วงอย่างที่บอกไปครับกระจก sapphire หนาถึง 4.5 มิลนะครับผมแล้วก็มีตัวของ bezel ตัวนี้เนี่ยที่หมุนได้ 120 คลิก ตัววัสดุสีดำทั้งหมดนี้ครับไม่ลอกไม่จางนะครับผมจะเป็นวัสดุเซรามิกก็คือกันรอยได้เหมือนกับ Rolex รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะใช้เป็นวัสดุเซรามิกกันหมดแล้วนะครับ ตัว bezel หมุนได้120 คลิกใช้ทำอะไรนะครับ เอาสามเหลี่ยมไปไว้ตรงเข็มนาทีครับผมใช้ในการจับเวลาได้ แล้วก็สามารถดูได้ว่า ตัวเวลาเนี่ยผ่านไปแล้วกี่นาทีนะครับผมก็ผ่านไปแล้ว50 15 20 แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูผ่านตรงนี้ได้ โดยปกติแล้วในการดำน้ำโบราณก็จะมีสเกลแบบนี้นะครับ เอาไว้วัดเวลาว่าดำน้ำไปแล้วนานเท่าไหร่นะครับ หมุนได้ทางเดียวนะครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ตัวบนหน้าปัดนอกจากที่เป็นหน้าปัด Deep Blue แล้วจะมีหัวจะมีเขาเรียกว่า ring ข้างในนะครับผมเป็นสีเงินเงินเขาก็สลักคำว่า Helium Escape Valve เอาไว้ด้วยก็คือหมายถึงตัวปุ่มตรงนี้นะครับผมว่ามีตัวปุ่มตรงนี้เป็นฟังก์ชันการทำงานอยู่ที่ตัวเรือนนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานาครับ ตัวชื่อแบรนด์ OceanX นะครับผมคำว่า Shark Master 1000 ก็จะเป็นสีออกแนวฟ้าอ่อนแล้วก็มีคำว่า Professional แล้วก็ความลึกของการกันน้ำได้นะครับ 3,300 feet นะครับ หรือว่า 1,000 เมตรนะครับผมแล้วก็บ่งบอกว่าเป็นเครื่อง automatic นะครับ NS 35ความถี่ 21,600 รอบนะครับผมก็เป็นความถี่ เขาเรียกว่าความถี่ แบบ standard ทั่วไปของเครื่อง Seiko นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีครับอย่างที่บอกครับก็เอามารีวิวครั้งหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าได้เห็น ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็detail ต่างๆนานาเนี่ยให้รู้ข้อดีข้อเสียนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับไซส์มัน 44 มิลเหมาะสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาไซส์ใหญ่ๆหน่อยนึงเต็มเต็มข้อหน่อยนึงนะครับผมมีความหนามีน้ำหนักพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเป็นนาฬิกาที่กันน้ำลึกนะครับก็สำหรับใครที่ชอบใส่แนวนี้ได้ก็แนะนำถ้าใส่แล้วสวยนะครับก็ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับเพราะว่ามีหลายรุ่นหลายสีมากๆนะครับผมนอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีสีอื่นๆอีกนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าไซส์นี้ดูใหญ่ไปก็แนะนำให้ไปดูตัว Vintage Shark Master นะครับไซส์เล็กลงมาเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ดูอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผม ก็ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ OceanX รุ่นขายดีรุ่นนี้นะครับผมก็ที่ร้านมีจำหน่ายอยู่ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณสักราคาตั้งเนี่ย18,500 บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ส่วนลดต่างๆ โดยปกติก็จะจำหน่ายอยู่ที่รวมส่วนลดแล้วเหลืออยู่ประมาณสัก 16,500 นะครับ ก็เป็นที่ร้านเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยมีประกันให้ 2 ปีนะครับ ก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ หน้าร้านอยู่ที่ The Scene Town in Town นะครับผมหรือดูผ่านเว็บไซต์ cortezwatches.com นะครับผมก็วันนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ